สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยน chatbot หรือว่า ไลน์บอท ของเราให้เป็นโปรแกรมแปลภาษานะครับ โดยไม่ต้องเขียนโค้ดเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ โอเค ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะใช้โปรแกรมที่เราคุ้นเคยนะครับ ก็คือ integromat ครับ ในการแปลภาษาแล้วก็ ไลน์บอท ของเรานะครับผม ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆสร้าง ไลน์บอท ขึ้นมาก่อนเลยนะครับ หนึ่งตัวครับ ถ้าใครสร้างไม่เป็นก็ไปดูวิดีโอย้อนหลังที่ผมลงไว้ในช่องก่อนนะครับผม เมื่อสร้างมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปที่ integromat ครับ ทางขวามือทางด้านบนครับ เหมือนเดิมครับ Create a new scenario ครับ search หาคำว่า line หนึ่งตัวครับ line แล้วก็แปลภาษาของเราครับ ในคลิปนี้จะใช้ตัวนี้นะครับ translation นี่นะ ติ๊กไปครับ แล้วก็กด continue ตัวเมนหลักของเราในคลิปนี้จะใช้เป็น line นะครับ คลิก line ไปแล้วก็ watch event แล้วก็กด add นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มี webhook กด add ครับ แล้วก็กด add ครับ แล้วก็ channel access token ช่องนี้นะครับ ให้กลับไปดูที่ ไลน์ developer นะครับ คลิกตรง Messaging เอ พี ไอ ครับ เลื่อนลงมาทางด้านละด้านล่างสุดนะครับ ตรงนี้ครับ Channel Access Token กด Copy มาครับ แล้วก็ Ctrl V วางในช่องนี้นะครับ ส่วน User ไอ ดี นะครับ ไปที่ ไลน์ Developer เหมือนเดิมครับ แล้วก็กด Basic Setting ครับ เลื่อนลงมาทางด้านทางด้านล่างสุดครับ นี่ครับ User ไอ ดี Copy ไปเลยครับ Ctrl V วางครับ แล้วก็กด Continue ครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ อันนี้ผมทำไว้แล้ว แล้วก็กด Save แล้วก็จะได้ Webhook นะครับ อันนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับ เมื่อได้ Webhook แล้วนะครับ ก็กด Copy แล้วก็กลับไปที่ ไลน์ Developer ครับ Messaging เอ พี ไอ แล้วก็เปิดใช้งาน Webhook ยู อาร์ แอล นะครับ เอา Webhook ที่เราได้เมื่อสักครู่นี้มา Ctrl V วางลงไปครับ แล้วก็กดอัปเดต Verify ครับ Success เรียบร้อย เชื่อมต่อกันแล้วนะครับ ทันไหมครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อได้ webhook แล้วเอา webhook ไปใส่เปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดบวกครับ เราเรียกใช้งานตัวแปลภาษาของเราขึ้นมาครับ translation เลือกอันแรกครับ create source language ภาษาต้นทางผมเลือกเป็น detect นะครับ ให้มันคือให้มันเรียนรู้ด้วยตัวมันเองครับ เพราะว่าภาษามันมีเยอะมาก auto ไปเลยครับ target ก็คือเป้าหมาย เราจะรับภาษาเนี้ยที่เราพิมพ์ไปอ่ะ เราจะให้มันแปลออกมาเป็นภาษาอะไรนะครับ ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ อิตาเลียน ฝรั่งเศส รัสเซีย สเปน พอมาเป็นอังกฤษนะครับ เพราะว่าตัวแปลภาษาตัวนี้มันยังเป็นเบต้าอยู่นะครับ ผมว่าอนาคตน่าจะมีภาษาเยอะมากกว่านี้แน่นอนครับ เดี๋ยวเราเอาอังกฤษไปก่อนแล้วกัน Content นะครับ Content ให้เราเลือก Event ครับ กดคลิกเข้ามาเปิดใน Event นะครับ แล้วก็เปิดตรง Message ครับ เปิดตรง Event นะครับ แล้วก็เปิด Message ลงมาครับ แล้วก็เลือกตรง Text นะครับ กดไปหนึ่งที Text Format ในส่วนนี้ผมจะเอาเป็น Text นะครับ ธรรมดา Advanced ก็จะมีแบบค้นหาแปลภาษาแบบลึกเข้าไปอีกระดับนึงนะครับ แต่ว่าผมแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ กดโอเคครับ เราก็ได้ process ในการแปลภาษาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไปในส่วนของการตอบกลับ กดไลน์ครับ แล้วก็อันแรกนะครับ send a reply message เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่มี เอ พี ไอ ตรงนี้ก็กด add ครับ แล้วก็เอา access token กับ user ไอ ดี มากรอกเหมือนเดิมนะครับ มากรอกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กด continue แล้วก็จะได้แค่นี้ครับ เรามาดูในส่วนของ replay token นะครับ ในส่วนแรก ให้เราเลือกคลิกไปครับ แล้วก็เปิด Event ลงมาครับ แล้วก็คลิกตรง replay token ตรงนี้นะครับ คลิกไปเลยครับ แค่นี้นะครับ ช่องนี้ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน แค่เอา replay token ไปใส่ไว้นะครับ Message นี่ก็คือข้อความที่จะตอบกลับมาหาเราแล้วครับ ใส่อีโมจิก็ได้ แล้วแต่เรานะครับ ตรงนี้ผมจะ แล้วแต่เพื่อนๆจะออกแบบนะครับ ให้มันตอบมาว่าอะไร content ก็คือคำที่มันแปลให้เรา ตัวแรกครับ content สอง content สาม ก็คือแปลตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สาม แต่ผม ให้มันแปลแค่ content เดียวครับ ไม่ได้แบบให้มันแปล ในช่อง เอ่อ setting advanced เมื่อกี้นะครับ content สอง content สาม แต่ผมเอา แค่ content เดียว ผมจะให้มันตอบกลับมาว่า ให้มันตอบกลับมาเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยมาเซตที่หลัง จะได้รู้ว่ามันตอบได้หรือเปล่า กด add ไปครับ แล้วก็กดโอเค ลองกด save ดูครับ แล้วก็ ลองรันดู นี่นะครับบอทผม เราต้องพิมพ์ภาษา จีน ญี่ปุ่น อะไรไปก็ได้ครับ มันจะตอบกลับมาเป็นภาษาอังกฤษที่เราเลือกไว้ตอนแรกนะครับ ผมเอา ไก่ อ่า เห็นไหมครับ บอทมันจะตอบกลับมาเป็นแปลภาษาให้เราก็คือ chicken เนี่ยครับ อันนี้ก็คือ เชื่อมกับ ไลน์ bot ของเราปกติครับ เราเอา ไลน์ bot ของเรามา ไลน์ bot ของเรามาฝากไว้ที่ตัวนี้ แล้วเมื่อเราพิมพ์ข้อความปุ๊บ ข้อความก็จะถูกส่งไปแปลภาษาที่ process ตรงกลาง ถูกแปลภาษาตามที่เราตั้งค่าไว้ เนี่ยครับ พอแปลภาษาเสร็จปุ๊บ ก็จะตอบกลับมาเหมือนที่เราตั้งค่าไว้ใน ไลน์ Replay Message นะครับ ถ้าเรามีแค่สองตัวนี้ มันก็ข้อความตอบกลับมันก็ไม่ถึงเรา เพราะว่ามันไม่มี output ตัวนี้ก็คือ output นะครับ แต่เราก็มาออกแบบการตอบกลับกันต่อว่าจะให้มันตอบกลับว่าอะไร อืม ผมเอาเป็น message คำว่าไก่ แปลภาษา เดี๋ยวผมใส่เว้นวรรคให้มันด้วย ไอเว้นบรรทัด เว้นบรรทัดก็ new line นะครับตรงนี้ ก็ new line ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่า ผลลัพธ์ ใส่อีโมจิก็ได้นะครับ เอาอีโมจิ ไอ ดี มาใส่ เดี๋ยวลอง ลองรันใหม่ เย็นนี้กินอะไรดี น่าเห็นไหมครับ มันก็จะตอบเหมือนที่ผมตั้งค่าไว้นะครับ ผมพิมพ์ไปว่าเย็นนี้กินอะไรดี ผลลัพธ์ What do you eat the evening เห็นไหมครับ ในส่วนนี้ก็ออกแบบการตอบกลับได้ตามสไตล์เพื่อนๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิด on ให้มันใช้งานตลอดด้วยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมากดรันแบบนี้ตลอด โดยที่เราปิดโปรแกรมไปเลย เปิด activate ให้มันครับ แล้วก็ไปดูในส่วนของเว็บฮุกว่าเปิดหรือยัง โอเค เปิดแล้ว ทำอะไรอยู่ เห็นไหมครับ มันก็จะตอบกลับแล้วก็ทำงานทันทีโดยที่ผมไม่ต้องไปกดรัน ผมปิดโปรแกรมไปได้เลย ทำอะไรอยู่ ผลลัพธ์ก็คือ what are you what are you doing เตะบอลไหม เห็นไหมครับ เห็นนี้เตะบอลไหม Are you playing football this evening? โอเค แค่นี้เราก็ได้โปรแกรมแปลภาษาแบบง่ายๆแล้วนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเทคนิคง่ายๆดีๆแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับ